โสดาบันเป็นใครในยะที่หนึ่งที่ขูทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยธรรมสี่ประการนี้เองจึงเป็นโสดาบันผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเที่ยงแท้ต่อนิพพานเป็นผู้มีอันจะตัสรู้ธรรมได้ในการเบื้องหน้าธรรมสี่ประการนั้นเป็นอย่างไร สี่ประการนั้นคือ 1. นิกงทขูทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้าว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตัดสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ 2. องพขุทั้งหลายสาวกของพระอริยะเจ้าในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระธรรมว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จํากัดการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้สามที่ขุทั้งหลายสาวกของพระอริยะเจ้าในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่าสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติด,ดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรมเครื่องออกจากทุกข์แล้วเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วอันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ ผู้แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษนั่นแหละคือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเป็นสงควรรับทักษินาทานเป็นสงที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลีเป็นสงที่เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้สภิ 4. ที่ขูทั้งหลายสาวกของพระอริยะเจ้าในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศีลทั้งหลายชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าอริยะเจ้าเป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหา เป็นศีลที่ผู้รู้ท่านสรรเสริญเป็นศีลที่ทิฏฐิไม่รูปคลํำและเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิดังนี้ทิขุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยธรรมสี่ประการนี้แลชื่อว่าเป็นโสดาบันผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเที่ยงแท้ต่อนิพพานเป็นผู้มีอันจะตัสรู้ธรรม ได้ในการเบื้องหน้า